สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง FC บอสโจ และ FC เสี่ยนนท์ สำหรับคลิปนี้ ส.โรจน์อุบลก็จะมาพูดมาเล่าเกี่ยวกับ <coughs> ผลงานการแสดงเมื่อคืนนี้อยู่ที่วัดหนองมะเกลือ ตำบลตาด ตำบลหนองตาด อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ สรุปแล้วเมื่อคืนนี้ก็โอ้โห สังกะสีแตก ร้านแตกเมื่อคืนนี้ รู้สึกว่า FC และพ่อพ่อแม่มาให้การสนับสนุนอย่างล้นหลามเมื่อคืนนี้ เป็นที่วัตถุประสงค์เป้าแตกสำหรับ <coughs> เจ้าภาพเมื่อคืนนี้ รู้สึกว่าน่าจะร้านแตกนะครับ ที่บุรีรัมย์เมื่อคืนนี้ สำหรับวันนี้น้องอุ๋งอิ๋งก็ได้เดินทางกลับมาพักผ่อนอยู่ที่บ้านหนองคู อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษเช่นเคยนะครับ เพราะว่าเป็นวันว่าง คงจะได้เดินทางไปทำการแสดงแถวปริมณฑล กทม. อีกก็ประมาณวันที่ 20 21 22 เพราะว่าช่วงนี้ก็จะปิดวงแล้ว และจะปิดวงก็คงจะเป็นวันที่ 28 มิถุนายน 2568 ก็อย่าลืมนะครับ FC พ่อพ่อแม่แม่ ถ้าใครว่างก็ไปให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ สำหรับวันปิดวงใน 28 มิถุนา 68 และผมก็ขอฝากคายอ้อ ภาพยนตร์คายอ้อ ก็จะทำการฉายในวันที่ 17 กรกฎาคม 68 สำหรับคลิปนี้ ส.โรจน์อุบลก็ฝากไว้แค่นี้ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ